สวัสดีครับวันนี้นะครับเพื่อนๆอยู่กับแฮรี่พอตต้อม วันนี้นะครับต้อมจะพาเพื่อนๆมาอยู่กับโลกเวทมนต์ของเราวันนี้การรีวิวจะไม่ใช่การรีวิวธรรมดาอีกต่อไป สังเกตว่าไม่มีรถใช่ไหมครับเดี๋ยวต้อมจะเสกให้รถมาเดี๋ยวนี้เลย Wingardium Leviosa และรถที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือ Mitsubishi Triton Cab ตัวนี้นี่เองนะครับราคารถอยู่ที่ 650,000 บาทถ้าสีอื่นเพิ่มอีก 7,000 บาท ตัวนี้ต้องมาอยู่กับโปรดาว 9,000 บาทแถมอะไรบ้างเดี๋ยวต้องพาไปชมตามมาเลยครับ ในส่วนเริ่มแรกนะครับด้านหน้าต้องมีแถมตัวอักษรไทรทันสปอร์ตสีดำติดกับตัวบอดี้รถสีขาวทำให้ตัวนี้ดูตัดกันได้อย่างลงตัว ตัวนี้เป็น MY 2023 นะครับกระจังหน้าจะเป็นสีดำตัดเข้มดุ กับตัวรถอยู่แล้ว ในส่วนด้านหน้านะครับต้องมีการแถมกรอบป้ายของมิตซูรุ่งเจริญทำให้รู้ว่าออกมาจากโชว์รูมมิตซูรุ่งเจริญนั่นเอง และเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับ ตามมา ในส่วนด้านข้างนะครับสิ่งที่ต้องแถมเพิ่มให้ในโปรดาว 9,000 ก็คือตัวล้อแม็กขอบ 18 นะครับลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายได้นะครับต้องมีให้เลือกทั้งหมด 5 ลายด้วยกันส่วนคันนี้เนี่ยลูกค้าเลือกเป็นลายล้อแม็กเวลนะครับ แล้วก็ลูกค้าเลือกครอบดิสเบรกเป็นสีแดงแล้วก็น็อตล้อเป็นสีแดงนะครับตัวนี้ก็ทำให้ตัดกันได้ดีและสวยงามลงตัวมากส่วนขอบยางนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้แก้มยางหนาหรือแก้มยางเตี้ยนะครับแล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลยต้องจัดให้ได้หมดเลยนะครับ ในส่วนด้านบนตัวนี้มีฟิล์มเซรามิกนะครับให้ลูกค้าเลือกความเข้มข้นได้ตั้งแต่ 60 80 นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ตามชอบใจเลยข้อดีของฟิล์มเซรามิกก็คือตัวนี้จะกันร้อนสะท้อน UV ได้ดีนะครับไม่ต้องห่วงปัญหาเรื่องแดดประเทศไทยเอาอยู่บอกเลย และด้านบนนะครับต้องมีแถมกันสาดให้ด้วยนะครับกันสาดตัวนี้ก็จะช่วยทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนั่นเอง หูกระจกมองข้างคันนี้เป็นสีดำนะครับเพราะว่าเป็น MY ใหม่ล่าสุดหูกระจกจะเป็นสีดำรับกับสีกระจังหน้าได้อย่างสวยงามมากครับแล้วเรามาดูด้านหลังกันมา และในส่วนของด้านหลังนะครับต้องมีแถมกระบะ liner แท้ของมิตซูให้ไปด้วยนะครับ ในส่วนของภายในของรถ Mitsubishi Cab คันนี้นะครับเป็น cab แบบ open นะสามารถที่จะเปิดประตู cab ได้นะครับกว้างขวางสะดวกสบายนะครับวางของก็ได้คนบรรทุกก็ได้นะครับตัวนี้บอกเลยว่าอเนกประสงค์มากๆตัวนี้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับสามารถควบคุมเครื่องเล่นวิทยุได้ผ่านพวงมาลัยแค่ใช้ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 เกียร์นะครับขับง่ายสำหรับมือใหม่ที่ว่าเพิ่งจะหัดขับรถก็ขับได้สบายไม่ต้องเป็นห่วงเลย เดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นกันครับ สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับออกรถเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นรับไปเลยล้อแม็กขอบ 18 นะครับและยังไม่พอพิเศษพิสุทธิ์ออกรถกับแฮร์รี่พอตต้อมทั้งทีนะครับต้องดีกว่าใครๆรับไปเลยครับตุ๊กตาวันรับรถ น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ในวันรับรถได้เลยนะ พิเศษต้องมีบัตรน้ำมันแถมให้อีก 1,000 บาท ในวันรับรถด้วยนะครับ สนใจรายละเอียดโทรมาที่เบอร์ 0948949891 ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ วิกาเดียเลฟูซ่า รูมอส